พี่น้อง น้ำขาวจางปานพี่น้องเห็นบ่ครับ สุดยอดครับผม น้ำขาวจางปานครับ เจ็บปวดหมอกสุกเรียบร้อยแล้วครับ ปลานี่มันสิบ่ใช้เวลาต้มโดนพี่น้อง ประมาณ 20 นาทีก็โอเคแล้วสำหรับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันในครัวอีกรอบหนึ่งครับผม ครับ หลังจากที่เฮาไปได้ปลาค่อใหญ่มาพี่น้อง ผมสิมีเมนูเด็ดๆ กับพรานแจ๊บนี่ นี่ครับ ตัวปลาครับผม นี่ครับ ปลาค่อใหญ่เฮา
ได้อยู่ดอก 7-8 ขีด
<laughs> 7-8 ขีด ท่านแจ๊บว่าประมาณ 7-8 ขีด เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งเมนูกันที่เฮาสิเฮ็ดพี่น้อง มาติดตามกันไปเลยครับ เฮาสิเฮ็ดหยังก่อน พรานแจ๊บ ต้มเฮ็ดจั่งใดก่อน วิธีการ
ว่าสิเอาเกล็ดออกก่อนครับตอนนี้
มาครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง วิธีการต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดงพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิต้มแบบต้มส้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดง กินตอนแลงๆ ครับพี่น้อง อาทิตย์มาครับ ขั้นตอนแรกเฮาต้องมาทำความสะอาดก่อนพี่น้อง คือเอาเกล็ดออกก่อน โอ้ ไฟบ่แจ้งปานใดวะ
เอาหม้อออกก่อน
เห็นไหม
หม้อลงไปตารางดู
อันนี้ครับ เฮาต้องคั่วเกล็ดออกก่อนพี่น้อง ใส่ซ้อนคั่วออกก่อน
จะง่ายพี่น้อง
นี่ครับ ใส่ซ้อนขูดขูดเกล็ดออกก่อนครับ ปลาค่อไปใส่เบ็ดมายามมื้อแลงไงพี่น้อง มาได้แล้วก็ใส่เลย มาต้มส้มกินเลย ปลาครับ มา บัดนี้วิธีการต่อไปครับ คือเอาเกลือคั่นก่อนพี่น้อง
เกลือครับพี่น้อง
นี่ คั่นเกลือก่อน เฮาต้องเอาเกลือมาลูบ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 คั่นให้มันออก คืออันนี้คือให้มันบ่ลื่นเลยครับ ให้ตัวปลามันเซาลื่นเลย นี่ครับ ลูบออก ล้างน้ำออก แล้วก็ที่พอจะล้างน้ำทำความสะอาดออกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาหั่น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 เลยพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นเลยครับผม นี่ครับ มันเฮาจากกันนี่ก็ล้างสองรอบก็ได้พี่น้อง เอาจักสองรอบเนาะ
ล้าง
ให้มันเซาลื่นนะพี่น้อง ให้มันคาว ไอ้พวกคาวๆ อยู่นำปลาให้มันออกเบิดเลย นี่ครับ แล้วก็ไปล้างน้ำอีกพี่น้อง ล้างน้ำแล้วก็มาเข้าวิธีการหั่นเลยพี่น้อง รวมบ่เข้า ใส่นี่
โอเค
นี่ครับ ปลาหลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับ ความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาหม้อใส่น้ำต้มไว้เลยครับ ต้มน้ำไว้ เรามาเบิ่งเครื่องมันเลยครับทีนี้ นี่เครื่องเฮาก็มีใบมะกรูดนะครับเนาะ มีใบมะกรูด มีตะไคร้ มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ข่า แล้วก็กระเทียมครับ บัดนี้เฮาสิมาเอาไปเฮ็ดจั่งใดมาติดตามพี่น้อง มา พันเจ็บ เอาสิเอาลงคั่วก่อนนะพี่น้อง เอาพี่น้อง หลังจากคั่วเฮาได้แล้วพี่น้อง กลิ่นหอมมันออกแล้ว มันสิออกสีใหม่ๆ จักหน่อย เดือดเลยพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้หม้อเดือดก่อนครับผม
ใส่ได้เด้อ ใส่ช้อน
นะครับ ทีนี้เฮาก็มาปรุงเครื่องกันเลยครับ ตามด้วยชูรส
ตามใจชอบครับ
ชูรสใส่จักช้อนหนึ่งก็พอครับผม
แล้วแต่มัก
ใส่เกลือเข้าไป 2 ช้อนครับพี่น้อง นี่เกลือครับ
เกลือครับ
ใส่เกลือเข้าไป 2 ช้อน คันบ่พอเฮาจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยอีหยังนี่ เอาเกลือ
พอแล้ว
แค่นี้ครับ แล้วเฮาก็ถิ่มไว้ให้น้ำเดือดพี่น้อง คนให้เข้ากันจักหน่อย นี่ครับ คนๆ ให้เข้ากันจักหน่อยพี่น้อง โอเคเลยบัดนี้ แล้วก็ปล่อยน้ำให้มันเดือดเต็มที่เลยพี่น้อง ปล่อยให้มันเดือดเต็มที่เลย มดเฮาก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ มด แต่ว่ามีไข่ผากหลายๆ พี่น้อง <laughs> นี่แหละแซ่บคักอะ คันบ่ส้มเฮาก็ต้องใส่บักขามต่อจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพันแซมก็กลับมาแล้วครับ พันแซม
ติดภารกิจอยู่
ติดภารกิจอีกจักครู่ก็กลับมาแล้ว
อีกบ่เกิน
ครับ เดี๋ยวก็สิได้ไปหากินนำกันคือเก่าครับผม ช่วงนี้ผมบินเดี่ยวไหมพี่น้อง
บ่มีเวลาไปเลยพี่น้อง ช่วงนี้ติดภารกิจอย่างหนักเลย
ติดภารกิจ แล้วพอดีมื้อนี้ผมให้พันแก๊บเป็นคนเป็นลูกมือครับผม
จังไหนกัน จังหน่อยก่อน
เนี่ยครับ น้ำมันสิเดือดประมาณนี้เลยพี่น้อง เดือดเต็มที่แล้วครับในน้ำ เดี๋ยวเฮาสิเอามาเบิ่งวิธีการเอาปลาลง คือเทปลาลงเลยพี่น้อง นะครับ เอาปลาลงเลยครับเนี่ย ตอนนี้เอา
เอานี่ไปก่อน
เอาปลาลงเลยครับ นี่ครับ ปลาที่เราทำความสะอาดไว้เรียบร้อย นี่พี่น้อง เทลงเลยก็ได้ เทลงเลย
จะลงน้ำ ข้าวมันจะลงน้ำ
เนี่ยครับ เฮาจะเอาลงแบบนี้ คือห้ามไปแตะต้องมันพี่น้อง นะครับ ห้ามไปแตะต้องปลานะครับเนาะ ห้ามเอาทัพพีไปคนหรือว่าไปเฮ็ดให้มันแตกออกจากกัน หรือไปคนที่มันปลามันบ่ทันได้ได้พี่น้อง ถ้าเฮาแตะก็แตะได้อยู่ แตะๆ นะครับเนาะ แต่ว่า
เพื่อให้มันลงน้ำเสมอครับเนี่ย
แตะๆ ให้มันลงซื่อนะครับ ประมาณนี้
เฮาห้ามไปคนนะครับพี่น้อง ห้ามคนไปเด็ดขาดเลย
นี่พี่น้อง วิธีการต้มนะครับ ห้ามคนไปเด็ด มาพี่น้อง บัดนี้
คุณลุง เดี๋ยว เฮาก็บอกสีฟ้าใส่ปะ
พี่น้อง บัดนี้พอมันเดือดดีๆ แล้ว เฮาก็ตามด้วยสีฟ้าใส่จักหน่อยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ต้องใส่สีฟ้าลงไปนำ นี่เพื่อความนัว
อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายมันสิ
ใส่สีฟ้าลงไปแล้วก็ตามด้วยมดเนี่ยครับ มดแดงที่เฮาเตรียมไว้พี่น้อง นะครับ มดแดงที่เฮาเตรียมไว้ครับ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยครับ บ่ใส่มาทางนั้นเลย <laughs> นี่ครับ มดแดง โอ้ย พี่น้อง มีฮอด
ไอ้เมือกออกให้เบิดครับพี่น้อง
ล้างเมือกซาวเกีย
อย่าให้มีเมือกแม้แต่น้อยเดียวเลย เอาออกให้เบิดเลย
ครับ วิธีการทำมันพี่น้อง
ออกได้หลายเท่าใดแฮ่งดี
รับรองว่าแซ่บถึงใจ บ่มีคาวเลยล่ะ ผมรับประกันให้ได้ว่าบ่มีการคาวครับ โอ้ พี่น้อง ใส่ได้แล้วพี่น้อง หอมเป็นไห้ หอมเป็นหอมครับ เดี๋ยวซิมดูก่อนครับ อะไรเลย เนี่ยพี่น้องบ่มีสีบ่คาวเลยพี่น้อง มันมีการคาวเลยครับ หอมสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมสิเติมความส้มมันบ่ค่อยได้ปานใด เดี๋ยวผมสิเติมมะขามลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเติมมะขามหน่อยหนึ่ง มดแดงเขามันห่างหน่อยครับ มันเอาแล้วมันห่างหน่อย มันเลยส้มบ่ดีนะครับ ผมสิใส่มะขามลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ความส้มมันได้บ่ได้ปานใดพี่น้อง แล้วเราเติมมะขามลงไปครับ หอมพริกพี่น้อง หอมพริก หอม เนี่ยครับ พอปลามันสุกแล้ว เราก็เริ่มสิเฮ็ดกับปลาแบบใดก็ได้ แต่ว่าตอนที่มันบ่ทันสุกอะ ห้ามไปคนเป็นเด็ดขาดพี่น้อง ตอนนี้คือคนได้แล้ว สุดยอดครับพี่น้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการ มาครับพี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เราสิตักใส่ถ้วยแล้วครับนี่ โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่ครับ ใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง ต้มปลาค้อใหญ่ใส่มดแดงพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ สุดๆ เลยพี่น้อง
คือตะเกียบ
มาครับพี่น้องมา โอ้ย
อันนี้ของพี่เหรอ
เดี๋ยวครับ สุดยอดครับผม มา ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย
เฮงมันเฮงอันนั้นมือกูอยู่น่ะ
เทน้ำลงครับ
ดูดมือกูเนาะ
ถ้าเฮาบ่อันนั้นเป็นสิล่ะ
โอ้ย คักปานให้ปานนี้
ดูดยังมาดูด
อันเจ็บไหม
โอ้ กำลังใกล้ๆ หม้อพอดี
มา เอานี่ก่อน นี่ ติบข้าว ใส่คนละคำสองคำ <laughs> โอ้ย คักพี่น้องบัดนี้
ข้าวครับยังไง
จุนปุนเลยพี่น้อง ขาวจุนปุน รับรองว่าบ่มีคาวเด้อพี่น้อง สูตรนี้ครับผม ลองไปเฮ็ดกินได้นะครับ รับรองว่ามีคาวครับ
อิ่มเลย อุ้ย ระเบิด ระเบิดลง
ฮ้อน
น้ำพริก
ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย คำเขาคำใหญ่พี่น้อง
กำน้ำพริกก่อนเลยครับ เจ็บ
อร่อย
โอ้ แซ่บไปเลยครับ อร่อย
เอามาส่ง
โชเล่ อร่อย
เหนียวแข็ง ติดกระทะ
เกลือปลา
เหนียวไง
หอม
เอาก่อน เอาก่อนนะ
ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามและก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้กำลังใจตลอดได้เสมอครับ ขอให้เอฟซีทุกคนนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายทุกคนนะครับ ที่มันกำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะครับ ไปไสมาไสก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับผม EP หน้าเฮาต้องไปติดตามกันว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง EP นี้ก็ผมมาทำอาหารสูตรต้มปลาค้อใหญ่ใส่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่ง ทั้งแม่ทั้งไข่นะพี่น้อง มีไข่ผากพร้อม
อยู่แดง
รับรองว่าเอาไปเฮ็ดกินแล้ว รับรองบ่มีการคาวครับ บ่มีคาว
เนี่ย
เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ท่านแจ๊บมีหยังฝากถึง FC บ่
รักษาสุขภาพครับ ช่วงนี้อันตรายมากๆ ผมก็ใช้มาใส่ ขอให้พี่น้องโชคดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับ